สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2565 กันนะครับสำหรับวันนี้อันดับแรกมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ47 บาท 50 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% วันนี้กิโลกรัมละ48 บาท 89 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ปรับลดลงมาที่ 5 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50 บาท 42 สตางค์ครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 20 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้กิโลกรัมละ 46 บาท 40 สตางค์นะครับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่ที่เดิมนะครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สด 23 บาท 20 สตางค์ครับราคายังทรงตัวนะครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 25 บาท 52 สตางค์ครับราคายังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 27 บาท 84 สตางค์ครับวันนี้ราคาก็ยังทรงตัวนะครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท 20 สตางค์นะครับสำหรับวันนี้ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ